มีลูกนะคะมีลูกมีหลานติ่มใครเขาจ้องเงี้ยวในคะน้อใครเขาจ้องมานเท่าไหนคะเนาะแชร์คลิปนกับน้องน่องเขาถมตัวไหนคะย้อนเปิดน้องเหมยทบมาเลยน้องเหมยใครมาลัดปั่นไหนคะน้องเหมยเสียล้ายหนาหนาที่น้องเหมยได้เห็นลิกต่อนะคะน้องเหมยก็เห็นถึงตันเกาไกว้ไหนคะเนาะหมวกกาต้งไรเนี่ยค่ะเพราถ้าห้องหมอลัดกัมมานไหนคะเนาะห้องหมอลัดกัมมานให้เขาตีนาเลกในการเกเปิลเลยค่ะเลยน้องเหมยกับเฮ็ดอะไรอย่างก็พาสปอร์ตว่ะ เพราะย้อนวีซ่าที่ไหนวะเพระถ้าอันก้นที่มอลัดกํามานนะเปิ้นใจเสียงเงินนําพระถ้าอันก้นมอลัดกํามานเนี่ยนะกจ้างเปินเฮ็ดจ้างก้นนั่นเฮ็ดว่าเปิ้นแเอาหคิ้2-3แสนเสียงเงินคนํานําในคะเนาะ ย้อก็น้องเหมยกับสามีในเหลือมาอยู่เมืองไทยว่อะคะไม่อยู่แม่สายก็มีกำมานตั้งลายนะคะน้องเหมยป้าสามีในเมื่อจดทะเบียนสมรสกันถึงตีกุ้งเทพนะกัดไอ้กุ้งสูนเปิลในเปิลมีไต้มีไทยมีก้นไทยเอ๊อิดเลค่ะเนาะเป็่นมานมดนะคะรัดกำม,มานมดในะค่ะเนาะ,ะเพราะถ้าเข้าอยู่เมืองมานเยแลเฮ็ดดิกมานในค่ะเนาะเขากะเฮ็ดมาผงตีนว่ะเฮ็ดพาสปอร์ตว่ะเฮ็ดวีซ่าว่ะกะเฮ็ดอีสังก็ย่ากะกัดในหลวงเปิลในหอมหมอกำมานใน เป็นเลิงหยับออนะคะเพราะถาเด้อเฮือนไดมีคนลัดกลับมาไนก็นึงเฮาก็โจก็นั่นก็ลัดปันก็ยังดีดีอยู่นะคะเนาะเพราะถาเด้อเฮือนเฮือนไนมีภเฮกมันมีฮู้กมนะคะเนาะก็เฮ็ดอีสังก็หยับเพราะถาเฮาเมียวจงไหนซ้ําเว่าเออเอาเงินมาแลก็เฮ็ดกันนกันนเดี๋ยวเฮาโจก็เฮ็ดก็ัดเนอจไหนก็เฮาซ้ําเสียงเงินกติ๊กๆยเปิ้นเปกินกติ๊กๆนะคะเนาะลูกอ่อนมองก็มาอืน้องใครเหยวลิกมันน้องิเ็นลิกเขกยน้องใครเหยวลิกมันน้องิเ็ลิกไทย เขาอยู่เมืองมันได้นะอันดิกมันนี่สำคัญเหนือเปิร์นเลยค่ะว่าเขาตีเห็นดิกอย่างไงเย้าเลยค่ะเนาะเพราะถ้าเห็นหลายเมี้ยวไหนเขอน้องไหมก็แนะนำเฮ็ดไหลายเมี้ยวอยู่มันก็เลยใจอยู่นะคะเนาะแต่ว่าย้อนเปิรเขาอยู่เมืองมันเลยดิกมันนี่มันสำคัญเหนือเปิร์นเลยค่ะเขาเฮ็ดดิกไทยเขาดิกไทยในเมืองมันเขาอะไอยู่ห้ายอะกว่าเขาเฮ็ดดิกเขียะเขาดิบเขียะในเมืองเมืองมันเขาอะไอยู่ห้า เขาติเกตการเมมึงเปิลก็มีวัดมีไหวอยู่ฮมันก็หยาบในค่ะเนาะเพราะว่าพ่องย่ำเหมือเหลียวในเขาอยู่ในเมืองมันในค่ะเนาะมองมันเปิลมีกฎหมายปะเขามปลองใจกฎหมายเปิลเลค่ะเปิลม่งยบเขากาก็ปองใจเออเปิลมันียบเขากสังเนาะเปิลเปิลห้าเออเปิลปั๊บเขาว่าสี่ห้เฮงเงินมาหน่งหมื่นว่ะสองสามหมื่นว่ะเปิลปั๊บอีสังเขาก็หมูเขาเฮ็ดพิดสั่งเขาก็หมูยันเปิลเขหมูกฎหมายเปิลนค่ะเนาะเหมือนเมื่อเปิลมาเปิลเฮ็ดสมักัดเนยค่ะเนาะน้องเหมยอก็ดงตนะน้อกกงไวิ ท่นะคะน้องเห็นน้องใหม่ก็เห็นภายน้ําส่วนมากก็เขาก็ซื้อเอาไว้นะคะเนาะยอดเปิดคําฮู้กํามัน่ใครมาเปิดมาเปิดยกกําไรนะคะป้งกําเปิ้นนะคะเนาะฉะนั้นแลยอมเสียกาหูก่อนึง780,000ก็เขายังเฮ็ดอยู่สุกเกดตวยภยตยสุกดตวยภยตั้งนํานคะเนาะวันนึงเป็นหูปักก็10ก่อก็7 0สเนี่ยบ่ก่อง70,000 จังไหนแลหรืว่าใต้เฮาใต้ต่อใต้นังกันยังแกินกันเปกินกันในคะเนาะจัไหนแลอย่าไปหาหนาเล็กในกลางกเปิ้นเหี่ยวก็เฮาเฮียนดิกานไว้เฮาบ่เนสูกเหี่ยวถ้าเฮา่อมฟังหมลัดกนก็ยังีในคะนาะน้องๆทั้งหลายนค่ะฮามันโมลัดหม่อมู้ในคะเนาะ ย้ก็ใข่ใออกจ้องก็ว่าไหนค่ะเนาะเพราะถ้าหอหมอเตอร์ห้าหู้เตอร์ที่ไหนแน่น้องเหมยว่าเฮียนกาดแหงไนะคะ่ะในอนาคตนนท จะได้ไ่เสียใจเหมือนน้องเหมยนะคะย้อนเบอร์น้องเหมยเห็นถึงต้านเกากข้ยนะคะให้สั่งแหลมบเลยเห็นต่อมอรันซ้ำมันเป็นโควิด19เก้าเนี่ยคะ่ะเนาะโรงเรียนเปิดกันหนึ่งปีปิดกันหนึ่งปีก็น้องน้องเหมยซ้ำมามาตั้งฝั่งไทยเนะะี่ยค่ะน้องเหมยก็ไม่อยู่ฝั่งไทยตั้งแต่โควิด19เก้าเนี่คนคยค่ะเนาะย่อก็ฝั่งไทยเป็นซ้ำปิดหลานกับนายกปอกกำไรเอะะี่วนี่ค่ะเนาะซ้ำและและอยู่ถึงอยู่ถึงต่อเมื่อเลี้ยวในเนะะี่ยค่ะอยู่มาหลายปีแล้วเนี่ยค่ะเนาะ